อัปเดต patch 1.22 มีอะไรกันบ้าง มาดูกัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม Heroes and Generals Season 3 ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการอัปเดต patch 1.22 นะฮะเปิดมาก็น่าจะเห็นแล้วนะว่ามัน <laughs> เดี๋ยวไปทีละขั้นตอนเลยแล้วกันนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับผมซึ่งมีการเปลี่ยน ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนหน้าตาได้แล้วนะมีแค่ 3 แบบเท่านั้นครับผมนี่เลยฮะ แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือถ้าเราเปลี่ยนครั้งแรกเปลี่ยนฟรีครับผมแต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนไปเป็นหน้าอื่นต้องเสียตังค์50,000นะครับผมอย่างตัวนี้นี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเนี่ย นี่ไงถ้าเราเปลี่ยนนะแต่ฟรีได้ครั้งเดียวเท่านั้นนี่ก็หน้าคนนี้เหมือนจะดูทุมๆอ้วนๆอวบๆเขาเรียกว่าคนมีกินมีใช้อะเนาะซึ่งถ้าผมจะเลือกหน้าไหนแล้วก็ผมก็คงจะเลือกสีดำนะคนเดี๋ยวหาว่าผมเหยียดผิวอีกผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะสีแทนแล้วกันนะ <laughs> ซึ่งผมชอบที่ว่ามันจะว่าไงดี เวลาตอนกลางคืนนะมันจะได้เนียนๆหน่อยไง นี่ข้อดีของเขาก็มีอยู่นะต่อมาครับผมนะพลรถถังนะมี skin ให้ใช้แล้วนะครับผมยกเว้นของเยอรมันนะเพราะว่าเยอรมันมันมีอยู่แล้วนะพลรถถังของเยอรมันอ่ะใช่ปะล่ะมันมีอยู่แล้วนะก็จะมีเพิ่มเข้ามาของพลรถถังอเมริกากับโซเวียตมันเปลี่ยนแค่ของพลรถถังโซเวียตนะมันเปลี่ยนแค่กางเกงอ่ะ ดูดิเพื่อ อะไรผมว่าเอาสีดำเหมือนเดิมดีกว่าฮะสีดำทั้งเสื้อทั้งกางเกง ส่วนเยอรมันก็ผมคงไม่ซื้อนะเพราะว่าผมอยากได้สีดำอยู่แล้วส่วนอเมริกานะมันไม่น่าซื้ออ่ะอันนี้เข้มฮะเขียวเข้มกับเขียวอ่อนอันนี้ก็ออกสีขาวๆหน่อยนะฮะอันนี้เขียวเข้มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพลเครื่องบินนะฮะสามารถใส่ skin ได้แล้วนะครับผมทั้ง3ประเทศเลยต่อมาครับผมนะมีการขาย DLC ของริบบิ้นแบบใหม่ฮะขายเป็นชุดครับผมนะอันนี้ก็ขายของฮะไม่มีอะไรฮะเฮ้ยลิโต้ช่วยขายของเลยนะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว <laughs> ต่อมาครับผมนะมีการเปลี่ยนฟังก์ชัน interface คำบางคำเปลี่ยนใหม่นะซึ่งอย่างอันนี้เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นคำว่าฮีโร่ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น soldier แล้วฮะก็คือทหารนั่นเองนะแล้วก็อันนี้จาก General เปลี่ยนเป็น War นะฮะเป็นโหมด War นะเพราะว่า General มันสำหรับนายพลใช่ไหมแล้วมันแปลว่านายพลนะ หรือว่าแปลได้อีกอย่างหนึ่งคือทั่วไปเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น War แล้วกันนะสงครามอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วนะส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่มีการเปลี่ยนพื้นที่แบบใหม่อ่ะเปลี่ยนแผนที่อันนี้เฮ้ยหลุมนี้เอาออกนะแต่ก้อนหินนี้เอาออกเถอะนะก้อนหินนะก็มีการเปลี่ยนกระสอบทรายนะเปลี่ยนรูปร่างมันใหม่อะไรประมาณนี้บาบาถ้าเป็นไปได้นะลิโตเอาหินออกไปไอหินหรือไม่ก็ให้เราทำลายหินได้เพราะมันเป็นปัญหากับรถถังมากเลยเข้าใจไหมลิโตเอาหินออกไปไม่งั้นก็ให้มันทำลายได้เข้าใจไหมแบบว่ายิงกระสุน SE ใส่หินก้อนหินใหญ่ๆอ่ะแล้วมันจะแตกฮะขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทรายนับประสาอะไรกับหัวใจเชดต่อมาครับผมนะรถถังของเมกานะมีการเปลี่ยนรูปร่างใหม่นะมี3คันนะก็คือ M36 Tank Destroyer หรือว่าแจ็คสันของเรานั่นเองนะแล้วก็ M4A3 E8 Sherman นะฮะเปลี่ยนรูปร่างใหม่นะฮะก็ตามรูปเลยที่ผมขึ้น insert มานะแล้วก็คันสุดท้ายก็คือ M10 ฮะ ตามนี้เลย และอย่างสุดท้ายนะครับผมริบบิ้นของ ริบบิ้น battle นะฮะนี่เลยอันนี้เลยฮะซึ่งมันจะสามารถเพิ่มถ้าเราซื้อมาใช่ไหมเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นแค่4ชั่วโมงมันเพิ่มเป็น48ชั่วโมง2วันนะฮะ today หมดแล้วฮะหมดแล้วมีแค่นี้แหละหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมหากชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม